ทุกคนเคยได้ยินตำนานรักขวัญเรียมแห่งทุ่งบางกะปิไหม ว่ากันว่ามันเป็นเรื่องของขวัญและเรียม ทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่รักกันที่รักกันมาก ทีนี้ทั้งสองคนก็ไปสาบานรักกันใต้ต้นไทรบอกว่าจะรักกันชั่วนิจนิรันดร์ใครที่เปลี่ยนใจเนี่ยก็ขอให้คนนั้นตุยเย่ แต่ประเด็นคือนางเรียมเนี่ยต้องเข้าพระนครคือเข้าไปในเมืองพอนางไปอยู่ที่นู่นก็ใช้ชีวิตสุขสบายจนลืมความลำบากไปเลย แล้วก็แบบมีการถูกอกถูกใจกับหนุ่มรวยท่านหนึ่ง ลืมเรื่องของขวัญไปเลย แต่ทีนี้ประเด็นคือแม่ของนางเนี่ยป่วย นางก็เลยต้องกลับมาที่บางกะปิ แล้วก็กลับมาเจอกับขวัญอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ทั้งสองคนก็เหมือนได้ระลึกความหลังกัน ก็เลยมีการ spark ติดกันอีกหนึ่งรอบ แต่เมื่อชายที่นางเรียมเนี่ยไปติดพันอยู่ที่กรุงเทพตามมา เห็นแบบนั้นก็ไม่พอใจก็เลยทำการแบบชักปึ้งทำให้ขวัญเนี่ยตุยเย่ตรงนั้นไป พอเรียมเห็นปุ๊บก็คือเหมือนมีสติคิดได้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอะนี่คือคนที่ฉันรักที่สุด แล้วเราเคยสาบานอะไรกันไว้ นางเลยทำการ ตัวเองตุยเย่ตาม ซึ่งตำนานของทั้งสองคนก็คือเป็นที่เลื่องลือมากๆ แล้วก็ได้เอาไปทำภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า ใครเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างก็มาคอมเมนต์คุยกันด้วยนะ เรื่องเล่าต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วย